สนับสนุนโดย Compact Brake Innovate for Excellence.
ช่วงนี้ครับต้องขอขอบคุณครับที่สุดของ street brand ครับต้องโนบครับสยามแควร์ซอยหกครับ ใครสนใจครับอยากได้เสื้อผ้าแนว street ครับหรือว่ารองเท้าครับก็ไปที่ Facebook หรือ ไอ จี ครับ โนบ ดอท บี เค เค ครับหรือว่าโทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับที่สุดของ street brand ต้องโนบครับขอบคุณครับ
ดูไฮไลท์ครับ ยกสามที่ผ่านมา เจมส์ศักดิ์เองก็พยายามใช้สูงยาวเนี่ยครับโยนเขาแต่ว่าแก้ด้วยหมัดครับ ของทางด้านพรเพชร นี่ลุยจังหวะเข้าไปเสียบไปสับศอกซ้ายครับอืม ได้จังหวะดีเหลือเกินฮะน้ำหนักยังไม่ดีพอครับ หน้าสั่นหน้าพังงะไปเหมือนกันเจมส์ศักดิ์ สามยกผ่านไปครับต่อไปจะเป็นยกที่สี่
เอาครับยกสี่ครับลุยกันต่อครับ ขอบคุณเพิ่มเติมครับขอบคุณทางโตโยต้าเค